สบายดี
โอ้ยสบายดี
มีไก่ปิ้ง ปลาปิ้งโอ้ปลานี่เป็นตาแซ่บใช่ไหม
แม่น ให้เพิ่นไปให้เขาขอโทษ
อืม
ถ้าเราดังมาทั้งนั้นทั้งนั้นขึ้น
หวานดี พามากินอะไรแปลกๆพี่น้อยอย่างน้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ อืม โอ้มีปลานี่ด้วยพี่น้องเนี่ย สบายดี Family ตลอนทัวร์นะครับเบื้องหลังของลุงเด่นการมาเที่ยวสปป.ลาวนะพี่น้องนะเมื่อคืนนี่ฟังน้ำเสียงครับเมื่อคืนนี่ ผูกเซียวพี่น้อง ได้เพื่อนสองคนครับนะคนลาวเขามาผูกแขนผูกเซียว ผูกเซียวให้ลุงเด่น ฟังเสียงครับตีสามพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้ก็เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับ ไปหาอะไรกินกันพี่น้องเอ๋ย โอ้ นู่น กินอย่างอื่นไม่ได้เลย ผูกเซียวคนที่นี่ดีมากเขามาผูกแขนเอาลุงเด่นเป็นเพื่อน เป็นเซียว เซียวฮักเซียวฮักเซียวแพงครับพี่น้องฟังน้ำเสียงลุงเด่นเปลี่ยนเลยนะ โอ้ย สลบเลยอ่ะตีสามอ่ะ ตีสองตีสามไม่แน่ใจเดี๋ยวตอนเช้านี้เราอยู่กันที่แขวงอ่าอยู่ที่ เมืองท่าแขกนะครับแขวงคำม่วนของสปป.ลาวนะเช้านี้เดี๋ยวเราไปหากินข้าวกินปลากันสักหน่อยนะครับพี่น้องนะ นี่บรรยากาศที่แขวงคำม่วนครับเดี๋ยวไปหาขาตั้งกล้องด้วย ก็เป็นวัดเขาเนาะศูนย์ราชการอยู่แถวๆนี้นะครับ น้ำของ หลังอยู่หลังวัดก็คือน้ำโขงละน้ำโขงที่นครพนมครับ ตรงข้ามมันก็เป็นจังหวัดนครพนมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาหากิน ตำบักหุ่งสักหน่อยพี่น้องมากินส้มตำมากินอะไรยังไม่ไหว นะก็โอ้ทริปนี้สุดยอดครับมาเที่ยวลาวรอบนี้บรรยากาศได้เห็นปลาครับต้องใครที่ยังไม่ได้ดูช่องลุงเด่นนะครับก็ตามไปดูได้ในช่องหลักเนาะครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ จะแซ่บอยู่พี่น้อง สบายดี ไข่เป็ดไข่เป็ดต้ม มีปิ้งปลา ปิ้งไก่ โอ้ร้านนี้ โอ้ตำบักทั่วนี่แล้ววะตำบักแตงนี่แล้ววะสบายดี
โอ้ยสบายดี
มีไก่ปิ้ง ปลาปิ้งโอ้ปลานี่เป็นตาแซ่บใช่ไหม
แม่น ปลาเนื้ออ่อน
นี่ไม่เท่าไหร่ครับนี่ปลานี่
อันนี้สองห้าพัน
ครับ สองหมื่นห้าพันกีบ
ปลาน้ำของ
เป็น เป็นเท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท อันนี้สี่สามสี่สิบบาทแล้ว หกเจ็ดสิบนั่นแหละเอาเอานี่อัน
อันนี้บอก
เอาเดี๋ยวผมกินเรากินในร้านได้บ่
ได้มาผู้เดียวเหรอ
นะผู้เดียว
ข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวแล้วก็เอาตำ ตำทั่วก็ได้ครับ นี่ไข่นี่ไข่เป็ดเวียดนามไหมน้อง เดี๋ยวก็ค่อยคิดราคาอัตราคิดกินกันนะพี่นะนี่ มีปิ้งปลาดุก ปิ้งปลานิล
เรายังหันเพื่อนเรามาหลายคนแล้วเสร็จร้านยังบ่แล้ว
อ๋อจ้าจ้า
เออจะมาผู้เดียวทำงานเพิ่น
อุ่นอุ่นจังหน่อยเนาะอืม
จะมา
คนคนลาวเอิ้นปลาอย่างก็ครับนี่ใช่สิ
ป่าเพาะ
ปลาเพาะ
ปลาน้ำของ
ปลาน้ำของนะครับปลาหลายจริงครับพี่น้องต้องตามไปดูคลิปลุงเด่นที่สปป.ลาวนี่ แขวงคำม่วนนี่มารอบนี้โคตรปลาเลยครับโคตรสุดยอด ประทับใจมาก มีหลายๆอย่าง มีปิ้งไก่มีปลามีแหนมก็มีนะ มีไข่ทรงเครื่อง
เอาข้าวเหนียวเอาตำบ่
ข้าวเหนียว
ตำเอาบ่ หวาน
เอาเอาตำน้ำ
ตำเนาะ
เอาตำบักทั่วก็ได้ครับ
ตำทั่ว
ตำทั่ว
ใส่น้ำตาลบ่
ใส่อยู่ใส่น้ำตาลบอใส่อยู่
ใส่โบราณเนาะหรือว่าส้มหวาน
จ้า พันเอ่อหนึ่งตอนนี้เงินตราแลกเปลี่ยนเงินไทยหนึ่งแสน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร บาทละสี่ร้อยห้าสิบครับตอนนี้หนึ่งบาทได้ได้สี่ร้อยห้าสิบกีบครับก็เอาไปหารดูสมมติว่านี่ สองหมื่นห้าพันกีบก็เอาไปหารกับสี่ร้อยห้าสิบนะก็จะไม่แพงตอนนี้เงินไทยแข็งครับ ปลานิลปลาน้ำโขง นะ นี่นี่นี่แหนมอันนี้แหนม แหนมหมูแหนมเนื้อ
หมูส้มหมูไม่เป็นไรแม่
ส้มหมูอันนี้แหละครับ
ส้มหมูห้าพัน
อันนี้ อันนี้ก็ส้มหมูบ่
ง่ายสิบพันแมน
หมื่นกีบหมื่นกีบ หมื่นกีบก็น่าจะเป็น เอาไปหารกับสี่ร้อยห้าสิบครับ วันนี้สมองโรงเรียนไม่ไม่ไหลลื่นนะพี่น้องวันนี้นะสมองแบบ สมอง สมองอ่อนแอมากนะ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ข้างทางครับ เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะเสียดายเวลาในการเดินทางมากเดี๋ยวพาไปดูปลาด้วยนะในช่อง Family ครับเดี๋ยวจะพาไปซื้อปลากลับบ้านนะตอนเย็นนี้แล้วก็จะพาเดินตลาดด้วยตอนเย็นครับวันนี้จะกลับบ้านประมาณสักสองทุ่ม สองเออสักทุ่มหนึ่งนะครับ โอ้ปลาหลายหลายพี่น้องดู กำลังจะย่างปลาขาวสร้อยเออนี่ปลาอย่างนี้อันนี้ปลานี่นะ ขาวสร้อย ขายดีด้วยเหรอดูไก่ไหมครับมีเป็นถาถาถาแสดงว่าร้านนี้ขายดีอยู่
ธรรมดา
เอามาครัวเนาะ
อ่า เผ็ดนิดบ่เผ็ดหลายบ่
เผ็ดเผ็ดพอดีก็ได้ครับ
เผ็ดพอดีส้มหวานธรรมดา
จ่าจ่าเผ็ดหวานธรรมดา ไข่ ไข่ไข่เป็ดเท่าไหร่ครับเนี่ยนี่
ใครรู้ปะใครมีตัว
อ๋อมีไข่มีตัวด้วยเหรอ
แม่น
อันนี้ที่ว่าไข่เวียดนามเวียดนามนั่นบอกไข่เป็ดไข่เป็ดเวียดนามนั่นบอก
ไปเวียดนาม
เท่าไหร่ครับนี่
สามพัน
ลูกละสามพันกีบครับอืมไม่แพงนะหกบาทสิบบาทได้มั้ย นี่อะไรเนี่ยโจ๊กก็มีอันนี้ที่เขาไปถ่ายคลิปกันนี่กินอะไรนะกินไข่เป็ดเวียดนามมันอ่ะ มันมีลูกนะบอกครับ
มี
เอาเอาสักสองหน่วยอ่ะ กินหมดแล้วลูกเดียวพอ ลูกมันง่ายเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง เปิดร้านมาโดนแล้วบอกเอ้ย
ฮะ
ร้านเปิดมาโดนแล้วบอกจักปีแล้ว
โอ้โหโอ้ยขายแต่ตอนอยู่ริมโขง
โอ้ สิบกว่าปีพุ่นละ ข้าวกำลังนึ่งใหม่ๆเนี่ย
แต่ตอนอยู่ริมโขงพูน
อ่ะ เดี๋ยวนั่งกินนี่เลยพี่น้อง
ไม่น่าไงเอา
จ้าจ้าจ้า
ก็ล้างให้มันลง
เดี๋ยวมาชิมดูไอ้ ไข่เป็ดเป็นอันนี้มันมีลูกมันบอกอันนี้เป็นตัวบอมดอนนี่
แม่โอ้โห
ครับกระดาสั่งไข่เป็ดเวียดนามเขาก็จะมีช้อนแล้วก็มีพริกเกลือเงี้ยมาให้อันนี้
นี่จนว่าสิซื้อไก่ไอ้หยอมาขายสี่ห้าปีก็ยากแล้วค่อย
จะ จะสามพันกีบเป็นเงินไทยก็ หกบาทกว่าครับ หกบาท หกบาทนิดๆเพราะว่า ก็เอา สามพันไปหารกับ อย่างก็หารกับสี่ร้อยห้าสิบเดียวหกบาทกว่า
โอ้ยเวลา
เป็นตัวเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ดู ซื้อกลับบ้านในมันเนี่ยเอาไปถ่ายคลิปเนี่ยกินกินไข่เป็ด
เฮ็ดอะไร
นี่นี่มีน้ำอยู่ในนี้ด้วยเดี๋ยวต้องต้องซดน้ำอย่างนี้หน่อยนะ
โอ้มันใจหายไปคือหมูอย่างว่า
เดี๋ยวพัดลมอาจจะแรงหน่อยนะครับที่นี่
คนมีบุญแล้วมันยังได้ดูแม่
โอ้แซ่บไปละอร่อยหวานเนาะ
เอาเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดว่าค่อยๆ
อืม
ถ้าเราดังแล้วมันสิยันทั้งนั้นขึ้น
หวานดี พามากินอะไรแปลกๆพี่น้อย เขาก็มีช้อนให้นะกินยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองลองตักดู อืม อืมเป็นตัวเลย กินของแปลกพี่น้องนี่
มาถึงมัน
โอ้ปลามาแล้วปลาก็มาแล้ว
โอ้
จิ้มพริกเกลือมาพี่น้องกินข้าวกันครับชิมดูแล้วไข่อร่อยดี ปลาป้อนน้ำโขงปลาน้ำโขงจริงครับเพราะมีปลาเยอะ แต่มาทัวร์กินง่ายๆวันนี้เอาแบบแก้แห้งหน่อย แล้วก็มีไข่เป็ดแค่นี้นะครับแล้วก็มีผัก แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวให้กับพริกใหญ่ๆเอามาเด้อพี่น้องเฮ้ยมากินข้าวกับลุงเด่นครับวันนี้โอ้ข้าวร้อนๆเลยไหม ข้าวแบบร้อนๆเลย กินไข่กินแค่นี้แหละพี่น้องกินแค่นี้วันนี้ เมื่อคืน ผูกเซียวรู้ไม่หมดไปเท่าไหร่ไม่ใช่หมดเท่าไหร่หมดไปกี่ละ ห้าหลัง อันนี้จริงๆนะหกสิบขวดแต่ไม่หลายคนนะ แต่ว่า ไปกินต่อกันอีกผมคือไปต่ออุ้ยปวดหัว ผูกเซียว แต่แต่หัวใจจะขาดหัวใจจะวาย จับอยู่แล้วครับจำ มันทั่ว ปลาน้ำโขง ร้อนๆเลย อืม ปลาหวานครับ ปลาลอย อืมเข้ากันดีมาก เดี๋ยวชิมไข่ให้ดูนะ กินกับพริกเกลือเลยครับ อืมเค็มๆมันๆ ลูกละสามพันกีบ หกบาท ต้มนึ่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มีน้ำจิ้มให้ อืมตำมันทั่วแซ่บ เมื่อตอนมาแลกเงินมา สี่ล้านนะหมดเกลี้ยงแล้ว เมื่อคืนนี้ แจกที่กระจาย อืม ส้มตำอร่อยมาก ติดตามคลิปเต็มๆในช่องลุงเด่นนะแบบ มาขมวนรอบนี้ สุดยอดครับปลาหลายหลาย ได้เห็นวิถีชีวิต กินปลาแค่สดๆนะพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าช่อง Family จะลงก่อนหรือว่า ช่องหลังจะลงก่อนนะผมลองตามคลิปไม่ทันอยู่ว่าอันไหนเป็นอันไหนเป็นถึงไหนละ ทำ boarding pass มา อยู่ได้สามวันสองคืนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามของผมละในการเดินทางมาที่นี่ก็จะกลับวันนี้ไม่เกินสองทุ่ม ด่านปิดสี่ทุ่ม แต่ด่านลาวน่าจะปิดสามทุ่มเขาบอกให้กลับก่อน ด่านไทยปิดสี่ทุ่ม ต้อง ประมาณทุ่มกว่าก็จะกลับแล้วครับเดี๋ยวตอนเย็นพาไปเดินตลาดเย็นนะ แล้วไปพาไปซื้อปลา กลับบ้านครับ ปลาเพี้ยนนี่กิโลละ สามหมื่นห้าแปลเป็นเงินไทยก็หกสิบกว่าบาทอะ เนื้อวัวที่นี่ กิโล แปดหมื่นห้าเป็นเงินไทยก็กิโลสองร้อยเองครับ นะ คนเขียดก็มีครับมีปิ้งเขียดด้วย ตอนนี้เงินไทยแข็งมากมาเที่ยวลาวสุดยอดนะครับแต่แต่จะติดตรงนิดนึงตรงน้ำมันน้ำมันมีนะครับแต่ว่ามันแพงหน่อย น้ำมันดีเซลที่นี่นี่ละ ประมาณสี่สิบบาท สี่สิบสี่สิบกว่า นิดๆสี่สิบหกสิบตังค์อะไรเงี้ย แต่อย่างอื่นถูกหมดหมูที่นี่กิโลละเป็นเงินไทย กิโลละห้าหมื่นห้า เป็นเงินไทยก็ร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ สดๆเลยนะหมู พริกป่าแซ่บๆ มันมันมันเนี่ยปลา ปลาน้ำของ ฟังเสียงโรงเรียนแล้วกันพี่น้องเอ๋ย ท้องไม่รับเลยวันเนี้ย เดี๋ยวต้องขอไปจอดรถแล้วเปิดแอร์เย็นๆ ขอพักอีกสักชั่วโมงหนึ่งก่อนไม่ไหว ใจจะขาด กินตั้งแต่สิบโมงเช้าอ่ะ สภาพนี้กลับรถกลับเชียงรายไม่ไหวนะครับต้องพักอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวไปหากลับไปไทยก็ไปหาอุทยานจอดรถนอนสักวันนึงพักผ่อนร่างกาย โอ้ปลาหวานหวานครับปลาแซ่บอร่อยมาก เวลาไปเดินตลาดปลานี่จะเยอะมากที่ที่ที่เต็มตลาดนะครับ ปลาเพาะแซ่บเลยอ่ะ เนื้อแน่นดิหวานดิ เนื้อแน่นมันหวาน ตำบักทั่วกระแซ่บ จะไปหาจอดรถนอนแถวริมโขงเปิดแอร์เปิดแอร์เย็นๆเลยวันนี้ อร่อยถูกใจมาก
ก็ด่ามีน้อยก็เรารู้จัก เออ
อ๋อถูกใจมากเลย อยู่ดีมีแฮงดีพี่น้องมีแฮงมากเลยแซ่บหลายแซ่บหลายครับพี่น้องถูกใจมากเลยโล่งมากตอนนี้ แม่ค้าคิดไล่เงินเลยเด้อครับเด้อ แล้วห่อปลาให้ผมหน่อย
ข้าวเหนียวห่อหมอ
ข้าวเหนียวหมอห่อกันแล้ว เอาแต่ปลาเอาแต่ปลาพอ แซ่บเนาะปลานี่เนาะ
อืมปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ
พอดีห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
ดู ขอบใจ
จ้าขอบใจ
เด้อ
ครับแซ่บแซ่บ
เจ้า
โดนงามห้าสิบพันจ้าจ้า ขอบใจเด้อ แซ่บครับแซ่บแซ่บพี่น้องห้าสิบพันก็ตอนนี้ ห้าหมื่นกีบ นู่น ห้าหมื่นกีบก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ แสนกีบ เท่ากับสองร้อยยี่สิบสองบาทครับตอนนี้ ถ้าห้าหมื่นกีบก็ร้อยสิบบาทครับเมื่อกี้ ได้ปลา ไม่แพงนะ เพราะเงินไทยมันแข็ง ถ้าเมื่อก่อนห้าหมื่นกีบนี่ก็ประมาณสองร้อยครับ ตอนนี้เหลือร้อยเดียว โอ้ยเดี๋ยวผมไปจอดรถริมริมโขงนอนสักพักก่อนไม่ไหว ใจคอไม่ค่อยจะดีวันนี้ เสียเวลาไปครึ่งวันเลยไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ นะพี่น้อง ไปเปิดแอร์นอนเย็นๆเราไม่ไหวใจบดีครับ ใจบดีใจบดี คืนแรกเงินพันหนึ่งเหลืออยู่แสนเดียวเองเลยเนี่ย มันได้สี่แสนกว่านะ อืม มาแล้วพี่น้อง ไปเปิดแอร์เย็นๆนะ ที่ลาวก็ขับรถฝั่ง ฝั่งขวาเนาะบ้านเราขับฝั่งซ้าย ก็อาจจะสลับกันหน่อยไปได้เลี้ยวผมก็งงๆนะบางที ตอนจะเลี้ยวอะ ตอนเลี้ยวแล้วก็ไม่มีรถสักคันถนนนี่แล้วไม่รู้จะไปทางไหนก่อน นี่เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปที่ น้ำโขงครับเป็นจอดนอนแถวน้ำโขง เลี้ยวซอยหน้านี่ โอ้ยมาแล้ว คิดห่อสาวนครพนม ซอยนี้ตันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ซอยตันครับ ฝั่งน้ำโขงฝั่งนู้น ถอยถนนตัน มีประตูปิดด้วยถนนเส้นนี้เดี๋ยวต้องกลับไปทางเดิมครับเนี่ยประตูเขาปิดครับมานั่งหาที่จอดรถไม่มีที่จอดครับก็เลยจะ ขับรถมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดูว่าจะไปเที่ยวท่าฝรั่งไม่รู้จะไหวไหมครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูมันเจอตลาดเล็กๆนี่ครับตลาดแบบบ้านๆเนาะ ขายอย่างน้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย ผักอีตูบ่ ผัก
โอ้มีอะไรไปชอบชื่อเลยนะ
ปลา ปลาทุกกบ กบปักไล่นี่บอกกบ
อึ่งก็มีได้
อึ่งก็มีกบก็มีเนาะ หอยก็มี เขียดก็มี ปลากบ พี่ซองมาไปโอ้ขึ้นหลายเนาะกบลาวเนาะ เป็น นี่เลยไหม
ปรากฏเล่านี่ฮะ
เขาหักแข้งอันนี้มัน
เออ
เราบ่เอาได้หักแข้ง
เป็นตะกร้าอะไรไม่ลองดูเป็นถุงปุ๋ย
ต้องให้มอนะแข้งแล้วเบาดอก
มีหอยหอยนี่แซ่บๆเลยครับเมื่อคืนผมไปกินมาเขาลวกมาให้กินไปเที่ยวบ้านนั้น บ้านเสี่ยว ปลาดุกอุย โอ้เห็ดละโงกพี่น้อง ดูดูดูปลากดครับ ปลาดุกอุยนี่ ปลาดุกอุยครับ มันเป็น ปลาดุกอุยอีหลีตัวน่ะ ปลาดุกอุยครับปลากดปลากระทงก็มีนะปลากระทงน้ำโขงอ่ะ ปลากดปลากดโลเท่าไหร่ครับ
ปรากฏ โลกสิบก็ได้ไอ้
โลหกสิบพัน ถูกกันนะ มันถึงร้อยอ่ะ
ใหญ่ก็มีได้ ตัวใหญ่ก็มี
ง่ายขนาดไหน
จับเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
กิโลหกสิบพันถูกนะ ถ้าแสนกีบเท่ากับสองร้อยยี่สิบยี่สิบสองครับเอาไปเบิ่งเนาะโอ้อึงอึงไข่ป่ะนี่ ป้าเขาไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเดิน โอ้อึงอึงโลเท่าไหร่ เงินกีบเท่าไหร่
แปดสิบ ห้า แปดสิบพันก็ได้
ไม่ถึงสองร้อยนะแปดสิบพัน เบิ่งปรากฏนะ โอ้ อืม โอ้มีปลานี่ด้วยพี่น้องเนี่ย
ปลามาใหม่ๆเลยนะ
กิโลกิโลมันร้อยปลาร้อยกว่ากิโลร้อยกว่าปลานี่น่ากินนะพี่น้องเนี่ยมีตัวเดียวเนาะปลาจังซี่มีตัวเดียวบอกครับนี่ เอออยากได้ปลานี่เนาะ
มันมีตัวเดียวแต่เจ้าเอาปรากฏง่ายใช่แล้ว
รู้ว่าจะเอาอึ่งนี่เนาะอึ่ง
เอาอึ่งเอาบ่
ฮะเบิ่งก่อนอึ่งอึ่งอึ่งมาเอาใครทุกตัวบ่
โดยค่ะลูกหนู
ปิ้งนะเอาเอาอึ่งก็ได้ไหมแฟนซิพันบ่
โดยไปชิคได้
อ่ะกบกบตัวเท่าไหร่
ยักขา
โคบบอก โคบโลนึงเจ็ดสิบพัน
กบถูกกว่าอึ่งบ่
โดย
เชื่อไปส่งเขาฮักขาให้เพียง
ฮักเป็นบาบอกเขาฮักแล้ว เขาฮักแล้วเออเขาฮักมัน
ฮักหมด
เอากบจากโล
เอาอึ่ง
เอาอึ่งจากโล
เอาอึ่งไข่โลนึง เอาแต่ไข่ดิ
เอาลายโลแน่
ฮะ มันบอกมีมองใจแล้วครับท่านได้กินง่ายจะเอาไปครับไปกินบ้านไป
เอาไว้อะไรก็ใส่เหยงเมื่อเลยเลยไอ้
ฮะ
ใส่เหยงเมื่อเลยมันกับเบอร์ตาย
เอาหมดนี่เลยเป็นหยัง
ป้าโทรไปกินเบิร์ดยังผู้เดียว
มีแต่ตัวแม่ไข่
สองโลแป้
สองโลแปดเอาหมดเลยบ่
บ่บ่หลายโพด ไปเอาตัวตายผมเนี่ยผมจะไป
บอกว่าอะไร
แต่เอาไข่จังหน่อยนะ
โอ้ไข่
อึ่งลาวพี่น้องอึ่งประเทศลาวลองชิมดู เอาไปปิ้งแล้ว กิโลแปดสิบพัน
เสียงมันบ่ไปก็ไปคุยแล้ว
ขายของบ้านๆเลยเนาะ ปลากระทง จักว่าจะซื้อไปไหนได้โรงเรียนไอ้อึ่งเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินก็ไม่รู้นะเนี่ยเอาฟิตไป ไว้ว่าจะไปซื้อปลาน้ำโขงอีก ถ้าตรงมานี่ไปออกไหนครับนี่ถนนเส้นนี้
ออกลักซี่เนี่ยไฟแดงเก้า เดี๋ยวนี้มันเป็นไฟแดง
อ่านุ
วางรถวางรถ
นุสาวรีย์ท่านแต่สอง
อืมอ๋อออกสานุสาวรีย์ออกลองล่าลาบมันบ่
โซ เอาโลนึงบอก
โลนึง เดี๋ยวผมจะน็อกไปเลยอะน็อกแข็งไปเลย จะจะกลับเย็นนี้แล้วครับพี่น้องแต่ว่ารู้จะไปกินที่ไหนจะไปปิ้งมาไหนไม่รู้แหละ ซื้อไปฝากยายทวดด้วย หรือไปให้ยาก็ได้บางทีพอจะทานทำยากยากอยากกินหรือเปล่า
มัดแน่นๆบ่ตายเลย
ฮะ บ่ตายได้มันหายได้ผมเคยเอามันเคลียร์เคลียร์ออกนะ
เอาว่าปลาตัวเดียว
ผมบอกว่าเอาละ ตัวเท่าไหร่ล่ะตัวนั้น
มัดแน่น
นี่เป็นขี้เหรอนี่เป็นขี้
อ่าเอามา
นี่ไม่รู้จะขี้
เพราะมันมีมันมีพวกมันอยู่ในตู้มีอยู่เอามาเอามาเอาตัว เพราะมันมีเพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่ในตู้หลายตัวอยู่ ปลานี่แปลกดี
ๆเชื่อม
อันนี้สองขีด สิบห้าพัน
อ่ะเอาเอาก็เอา
ไปโถ ตรงน้อยอะ
ปลาแปลกดีปลาปลามันชื่อปลาอย่างไรครับนะ
มาเสื่อม
ปลาเสียมอ่า
เชื่อม
ปลาเสียมอ่ะ
ปลาเสื่อมเอ้า
ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยครับไม่ไม่ถึงสองถ้า ถ้าถ้าสองร้อยกีบถ้าสอง ถ้า แสนกีบเนี่ยมันก็จะเป็นเงินอยู่ แต่เข้าใจ
ใจเด้อ
ครับ ถ้าถ้าแสนกีบเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นเงินอยู่สองร้อยยี่สิบสองบาทตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสองร้อยครับอึ่งก็ ไข่ด้วยนะก็ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะน็อกไปเลยอ่ะ นะได้ปลาปลาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวน็อกใส่ตู้เย็นไปเลยเอาแบบ แช่แข็งไปเลย นี่นี่ปลาปลาเนื้ออ่อนครับ ที่ไทยขายกิโลห้าร้อยนะปลาเนี่ย นี่ปลานางครับ เราจะเอาฟิตไปด้วยกันหมดเลย นี่แหละ นะเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันครับพี่น้องอากาศเริ่มดีแล้วครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาทำธุระที่ปั๊มหน่อยปั๊มปตท ที่สปปลาวครับพี่น้อง ปวดฉี่มากเลย นะก็เป็นอีกบรรยากาศนึงครับขอรถเล่นๆวนไปวนมาเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ไปเที่ยวท่าฝรั่งกับอะไรนะ เอ่อที่มันมีโหนสลิงนะครับ นี่ ปั๊มปตทครับน้ำมันที่นี่ที่ลาวนี่ก็ลิตรละสี่สิบบาทนะแต่เป็นเงินไทยครับลิตรละหมื่นกว่ากีบครับหนึ่งหมื่นเก้าพันกว่ากีบเนี่ย นะครับเดี๋ยวทำธุระส่วนตัวแป๊บนึงพี่น้องนะ ไปพี่น้องทำธุระส่วนตัวเสร็จเอารถรถมาเสียตรงนี้พอดี รถมาเสียตรงนี้พอดี ลิตรละหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กีบครับที่เรา รถเป็นอะไรไม่รู้ เอาเลยพี่น้องไป โอ้ยขี่ผิดเลน <laughs> ลืม <coughs> มันเหมือนไทยอีกแล้วมาเนี่ยขี่รถแล้วชอบลืมไปขี่เลนนึงครับ ถ้าไม่เห็นรถใหญ่มานี่ ที่ไปขี่ฝั่งนู้นนั่นนะ ก็เก็บบรรยากาศ คลิปเต็มๆก็ในช่อง YouTube ครัวลุงเด่นนะพี่น้องบรรยากาศของการเดินทางของเรานี้ทริปนี้นะครับใครอยากจะมาเที่ยวลาว อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่อยากรู้ว่าต้องขับรถมายังไงก็ไปดูได้ในช่องหลักครับผมถ่ายตั้งแต่ตอนเอารถไปทำพาสปอร์ต ตอนไปทำ boarding pass นะครับตอนข้ามมายังไงเสียเงินเท่าไหร่ถ้าเป็นรถตู้เสียสี่ร้อยนะครับเนี่ยถ้าเอารถตู้มาเขาบอกว่ามันเป็นคล้ายๆกับรถนำเที่ยวเนาะ บรรยากาศก็ดีครับถ้าตรงไปนี่ก็จะเข้าเมืองท่าแขกนะครับ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยปวดหัวปวดหัวตุ๊บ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 ไปตอนนี้ต้องต้องต้องจอดนอนจริงละไม่ไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง นะเดี๋ยวไปหาใต้ต้นมงต้นไม้เปิดเนี่ย ขอนอนสักชั่วโมงนะผมคงจะฟื้นถ้าไม่นอนไม่ไม่ฟื้นนะแล้วเขาก็จอดรถอย่างนี้เลยเนาะ รถจีนนะ ไปหาที่จอดนอนสักแป๊บหนึ่งก่อนไม่ไหวจริงๆแล้ว ก็ติดตามดูบรรยากาศของการเดินทางเรานะครับตอนเย็นนี้เดี๋ยวพาไปซื้อปลานะครับแล้วพาไปเดินตลาด จะซื้อปลากลับบ้านอีก ไปซื้อปลาเพียกิโลละหกสิบเจ็ดบาทเองครับ กิโลหกกิโลกิโลละเจ็ดสิบกว่าบาทเองครับปลาเพียตัวใหญ่ๆตัวสักสามโลสี่โลนะครับ หาไปจอดนอนไหนนี่เนาะหาใต้ต้นไม้แถวนี้จอดแถวนี้มั้งเนี่ย นี่เป็นค่ายเป็นอะไรไม่รู้ ไปหา ไปหาที่จอดเย็นๆจอดนอนก่อนไม่ไหวจริงๆจอดใต้ต้นไม้ที่หนึ่ง ครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันพี่น้องคลิปนี้เก็บบรรยากาศนะการมาเที่ยวสปป.ลาวครับอยากดูคลิปเต็มๆก็ติดตามได้ทั้งสองช่องนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปเดินตลาดแล้วพาไปดูเขาขายปลานะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูช่องหลักก็มาดูช่องนี้จะได้เห็นการพาไปซื้อปลาครับ ที่น้ำโขงตรงข้ามกับนครพนม ปลาที่ทำไมเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวต้องได้เห็นแน่นอนนะครับ ไปแล้วนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องเรียนไม่ไหวแล้วครับ ปวดหัวตุ๊บๆแล้วครับ อืมมา ไปหาซื้อแบรนด์มากินสักกระป๋องขวดกันก่อนได้ไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีหลวงสบายดีเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย